สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิดาภา โสภัช ชื่อเล่นชื่อข้าวหอม วันนี้หนูจะมาท่องคำปฏิญาณสมาทานศีลห้า ข้าขอตั้งสัตย์ต่อพระไตรรัตน์ เลิศด้วยความดีทั้งสามประการ ปานแก้วมณี ด้วยความจริงนี้เป็นที่ชื่นใจ หนึ่ง ขอวิรัตงดเว้นฆ่าสัตว์ทั้งเล็กและใหญ่ มีจิตเมตตาปราณีทั่วไป ไม่เบียดเบียนใคร มีใจกรุณา สอง ไม่ลักของผู้อื่นครอบครอง ป้องปักรักษาการเลี้ยงชีวิน ทรัพย์สินนานาจะแสวงหามาโดยความชอบธรรม สาม ไม่ผิดในกาม จิตใจต่ำทรามด้วยความโมหัน ยึดประเพณีมาแต่บางบัน เป็นสิ่งกางกั้นมั่นในฤทัย สี่ ไม่มุสายึดมั่นสัจจาไว้ตลอดไป พูดแต่ความจริงไม่ว่ากับใคร เจรจาปราศรัยไพเราะในวจี ห้า ไม่ดื่มเหล้าและของมึนเมาจนสิ้นชีวี เว้นยาเสพติด ย้อมจิตราศีให้ลืมทำดี มีแต่ประมาท ข้าขอสมาทานศีลห้าประการ จะมิให้ขาด มอบกายและใจไว้ในพุทธศาสตร์ เป็นคนรักชาติประกาศคุณธรรม สร้างแต่กรรมดี ชีวิตขอพลี ไม่สร้างเวรกรรม มั่นกตัญญู รู้จักหลักธรรม ประเสริฐเลิศล้ำ เป็นเครื่องนำทาง ขอบคุณค่ะ